ก่อนอื่นเลยนะคะ ไม้เท้าฟ้าอันอยู่ไหนคะ
ก็เอาให้เขาสิ mentor เฮเลน
ขอบคุณค่ะพี่เพชรคะหนูมี choice ให้พี่เพชรเลือกอย่างแรกพี่เพชรต้องออก และลูกทีมพี่เพชรจะรอดค่ะ
เบเต้กลับมาแล้วฟ้าอ่านก็กลับมาแล้วค่ะ
เพราะอะไรคะแล้วเพื่ออะไรคะฟานในเมื่อลูกๆฉันทั้งสองคนเขาเก่งมาตั้งแต่ EP แรก
ลูกทีมน่ะเก่งแต่ mentor อาจจะไม่
แต่ฉันยังไม่ได้โดนตัดออกแม้แต่คนเดียวเธอก็รู้นี่ว่าวันนี้ทีมไหนแพ้
งั้นหนูมี choice ที่2ให้พี่เพชรเลือก
ว่ามาเลยค่ะ
พี่เพชรอยู่ได้ค่ะแต่พี่เพชรต้องชนะทุก EP ทำได้ไหมล่ะ
เรามาวัดกันค่ะเธอก็แค่เด็กเมื่อวานซืนนะฟาอันแล้วเดี๋ยวเราจะรู้กันค่ะว่า
ค่ะ
EP ต่อไป
ค่ะ
ฉันขออนุญาตรับคำท้าของเธอไม่ได้
จริงๆพี่เพชรควรที่จะงัดออกมาตั้งแต่ EP แรกค่ะคนดูเขาอยากเห็นคนดูเขาคาดหวังค่ะแบบนี้มันเป็นการดูถูกคนดูหรือเปล่า
หนูรู้จักคำนี้ไหมลูก
คะ
แหวกหญ้าให้งูตื่นปล่อยให้เด็กประถมแสดงไปก่อนแล้วด็อกเตอร์ระดับมหาลัยอย่างดิฉันค่อยแสดงตัวใน EP ต่อไปหยุดที่จะพูดพร่ำมากเถอะค่ะเพราะโลกไม่ได้หมุนรอบเธอรอดูเกมต่อไปว่าเด็กของฉันจะทำได้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่าลูก
ว้าว ตกใจ
อีกอย่างฉันจะบอกเธอไว้อย่างหนึ่งนะฟาอัน
คะ
เป็นเด็กอะอย่าเอาแต่ใจนะคะฉันตบล้มกลางเวทีไปหลายคนแล้ว
เจ็ดหมัดหรือเปล่าคะ
จะให้เรียกนาโอมิมาไหมล่ะ
นาโอมิเรียกมาทำไมคะหนูไม่รู้จัก
ไม่รู้งงอะไร อาโอมิต่างประเทศค่ะแต่อยากให้ไปตั้งจิ้งตัวเครื่องบินมาค่ะห่อเป็ดไทยนะคะ
สรุปจะออกไหมล่ะคะ
ฉันไม่ออก
ทำไมไม่ออกคะไม่สงสารเด็กหรอตาดำๆสองคน
ฉันยังยืนยันคำเดิมว่าฉันไม่ออกจากเกมนี้
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องชนะให้ได้ทุก EP
โอ๊ยอะไรกัน
หยุดอย่าเสลอแล้วก็อย่าเจอไม่ใช่หน้าที่ของเธอหนูรัต คือวันนี้นะคะหนูรัตหยุดไม่มีบท อย่าเจอค่ะ
หูยเขาชี้หน้าหนูรัตเลยนะหยุดโอ้จะบอกให้นะถ้า mentor เพชชี่มาทำอย่างนั้นกับฟาอันนะฟาเอาสุดติ่งนางเงือกปัตตานีนะสิ่งที่ฟาอันจะทำคือ แล้วเจอกันค่ะ
แน่นอนค่ะพร้อมเสมอค่ะ อุ้ยแพ้ชวน <laughs> นี่ทำเพื่อเด็กหรือว่าทำเพื่อตัวเองอยู่เนี่ยหรือว่ากลัวจะไม่มีซีนกลัวซีนจะหายไปเหรอคะวันๆมัวแต่หาซีนไม่ได้สนใจว่าลูกทีมตัวเองจะเป็นยังไง
หนูรัตอาจจะไม่กล้าทุบแต่ทีมฟาอันจะทุบทุกครั้งที่ mentor เพชชี่ส่งเด็กเข้ามาในห้องดำค่ะ
เธอเริ่มแล้วนะฟาอันแล้วเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอน
ที่หนูดูอยู่เหมือนละครเลยค่ะที่เล่นเรื่องมาริชยา
ไปค่ะ
โรคจิตนะอี mentor ทีมนี้
ฟาอันกลับมาแล้วค่ะ
ว่างๆก็ไปหาหมอบ้างนะกังนำคลินิกไปซะ
แล้วรู้ได้ไงว่าไม่ไปกังนำเขาดังจะตายค่ะ
ใช้บริการไม่ครบทุกสาขาแล้วสิเขามีทุกประเทศเราไปแค่สาขาเดียวปัตตานีไงเราถึงสมองไม่ครบขนาดเนี้ยไปใหม่ค่ะไปโกนขนขาโกนแขนซะไป
โกนขนก็ไม่ได้ช่วยให้ฉลาดขึ้นนะคะ
กังนำคลินิกไปกังนำคลินิกทำตัวว่าๆบอๆอย่างนี้ไงเป็นบ้าตั้งแต่เกมแรกไปได้แล้วกังนำคลินิกอะ40 สาขาทุกประเทศหัดทำบ้างเขามีทุกอย่างเลเซอร์ทุกอย่างขนขาหน้าตูดหล่อนเหมือนกันไปตามเขาไปกังนำคลินิก
ไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้จักกังนำคลินิก
ไม่รู้จัก
เขารู้กันหมดทั้งประเทศไปตามอีฟานไปเลยตามไป
ขอนั่งก่อนแป๊บนึงค่ะ ขอนั่งก่อนแป๊บนึงค่ะ
ใจร่มๆใจร่ม
อยู่ๆคุณเต้ก็เดินเข้ามา งงมากเลย
ใจร่มๆไม่มีอะไร แค่จะมาบอกว่า ตอน <laughs> ไม่มีอะไรแค่จะให้โอกาสเพิ่มเข้ามาให้จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ทีมไหนที่ชนะจะมีสิทธิ์ตัดเด็กได้2 คน
อย่าบอกนะว่าจะให้คนที่ถูก eliminate กลับเข้ามา
จะไปกังนำคลินิกก็ได้หรือจะไม่ไปก็ได้แล้วแต่คุณ
ใช้ได้กี่สาขาคะ
40 สาขาทั่วประเทศค่ะ
มีบริการอะไรบ้างคะ
บริการที่จะให้อย่างเช่น mentor จะใช้สิทธิ์ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ มีนานอนหรือยังลูกแม่ขอยืม200 บาท
แล้วแม่จะไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวแม่จะกินเบียร์เย็นๆเดี๋ยวแม่มาคืนได้เป็นแรงเต้นการได้แม่จะมาคืนเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะไม่เล่น คุณจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่คุณ Last week you did my team but today is my turn we will like to pencil
แปลด้วยค่ะ
ไม่มีอะไรอาทิตย์หน้าเจอกันและอาทิตย์ต่อไปเจอกันกลับบ้านค่ะ
กลับบ้านค่ะ
บ้าน
ไม่ได้อยากจะพูดเรื่องอายุนะคะแต่พี่เพชรอะ I'm a new generation ค่ะ
วันนี้ฟาอันได้มีโอกาสมาเป็นผู้ให้ให้กับน้องๆค่ะด้วยประสบการณ์ที่ฟาอันสั่งสมมาทั้งหมด 21 ปีด้วยกัน
หนูรักจะกลับมารอบนี้จะอยากได้เป็นแถมค่ะ กลับไปหาแม่
mentor หนูรัตขอบใจมากนะก็ดีใจนะคะที่ตอนนี้ mentor หนูรัตอะไม่ได้เล่นเกมกับเพชรแล้วค่ะ
อยากจะรู้ว่าอ่านถ้าชนะหนูทำเป็นอยากตัด เด็กพี่เพชรออกไหมดูแล้วเป็นใครดูกันค่ะ